กาแฟตัวนี้นะคะมันมีสารสกัดนะคะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตา สารสกัดลูทีนไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันนะคะเป็นไขมันอุดตันคุณสามารถทานได้ เพราะตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมนะ ไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมแต่ใช้ความมันจากน้ำมันมะพร้าวค่ะ ใช้ความมันโดยการสกัดจากน้ำมันมะพร้าวและใช้ความหวานนะคะไม่มีน้ำตาลเข้าใจไหมคะไม่มีน้ำตาลไม่ต้องห่วงคอเลสเตอรอลฉันจะขึ้นไหมเบาหวานฉันจะขึ้นไหมคุณกินได้เลยเขานะคะใช้ความหวานจากซูคราโรสไม่ได้ใช้ความหวานจากน้ำตาลเข้าใจไหมคะเป็นกาแฟบำรุงดวงตาและสุขภาพแต่ถ้าคุณทานนะคะ2กล่องติดต่อกันคุณจะรู้สึกว่าอาการของการตาแห้ง ต้อนะคะตาผ้ามัวนึกออกไหมอายุเยอะเขาบอกว่านะคะดวงตาไม่มีให้เปลี่ยนนะลูกนะเราต้องดูแลดวงตาเพราะดวงตาของเราเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะทุกอย่างเข้าใจไหมคะคุณต้องรักษาดวงตาให้ดีวันนี้นะคะคุณอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์วันละกี่ชั่วโมงคุณอยู่หน้าโทรศัพท์นะคะวันละกี่ชั่วโมงคุณต้องบำรุงรักษาดวงตาราคากาแฟราคาสมาชิกอยู่ที่199 บาทเท่านั้นค่ะ